ข่าวนี้ขยี้ต่อนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วนะฮะแล้วก็กลายเป็นคดีความขึ้นมาถึงขั้นยิงกันเลยระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องการฝากรถไว้กับชาวบ้านมันจะกลายเป็นเหตุที่บานปลายได้แบบนี้นะฮะเหมือนกรณีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเหตุการณ์นี้หนุ่มใหญ่นะฮะอันนี้เอาคนถูกยิงก่อนหนุ่มใหญ่เจ้าของบ้านรับฝากรถเพื่อนบ้านนะฮะหนุ่มใหญ่คนนี้ก็คือนายวรศักดิ์อายุ50ปีนะฮะเป็นผู้บาดเจ็บนะฮะถูกคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยใช้อาวุธปืน.38ยิงเข้าที่โคนขาหนีบด้านขวานะฮะขาขวานะครับได้รับบาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วส่วนคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้านกันเขาชื่อสราวุธนะฮะเป็นหนุ่มอายุประมาณสัก30กว่าๆ35ปีประมาณนี้นะฮะคืออย่างนี้ฮะเริ่มต้นเรื่องปฐมบทของเหตุการณ์นี้เลยนะฮะก็คือว่าเอาจริงๆทั้งคู่เนี่ยบ้านห่างกันแค่เพียง100เมตรเท่านั้นนะครับในพื้นที่หาดใหญ่นะ ห่าง100 เมตรมีความสัมพันธ์อันดีรู้จักสนิทสนมคุยกันดีมาโดยตลอดนะฮะแต่พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือเรื่องของสราวุธครับที่ต้องการจะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปฝากเอาไว้ที่บ้านของวรศักดิ์คนเจ็บนี่นะฮะ ยังไม่ทราบเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงต้องการเอามอเตอร์ไซค์ไปฝากจอดไว้ที่บ้านของวรศักดิ์แต่สราวุธก็ไปเหมือนกับไปบอกวรศักดิ์นะฮะว่าอยากจะเอามอเตอร์ไซค์ไปฝากไว้ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าวรศักดิ์คนเจ็บเนี่ยเขาต้องการจะเก็บเงินค่าฝากค่าจอดนะฮะไอ้เรื่องเงินนี่แหละฮะที่เป็นปัญหาหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมันแย่ลงหมดเลยนะครับเขาบอกว่าพอมีการเรียกเก็บเงินค่าฝากค่าจอดแบบนี้แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็พังลงหมดเลยนะฮะจากที่เคยคุยกันดีสนิทสนมก็กลายเป็นคุยกันไม่ค่อยได้ถึงขั้นทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันก็มีนะฮะส่วนตัวของสราวุธเองเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยหลังจากถูกยิงเนี่ยโดนจับเรียบร้อยแล้วนะฮะตำรวจคุมตัวมาได้สภ.ทุ่งลุงเขาบอกกับตำรวจแบบนี้เขาบอกว่าปมเรื่องมันก็มีเท่านี้แหละครับพอเริ่มมาเก็บเงินค่าจอดรถเนี่ยก็เลยมีปัญหากันและที่สำคัญก็คือเหมือนกับฝั่งคนเจ็บเนี่ยมีการข่มขู่พูดจาไม่ดีกับทางฝั่งเขามาโดยตลอดโดยเฉพาะการข่มขู่ที่จะทำร้ายคนในบ้านเขาทำร้ายญาติพี่น้องบ้างแล้วก็หนักสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาก่อนจะก่อเหตุเนี่ยก็มีการมาข่มขู่ว่าจะไปฟันหัวแม่เขาอะไรประมาณนี้นะฮะสุดท้ายแล้วทางฝั่งของสราวุธเนี่ยก็เลยทนไม่ไหวนะฮะเอาปืนมายิงทางฝั่งวรศักดิ์เลยนะฮะก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้มันก็เป็นคดีความแล้วสราวุธไปยิงคนก็ต้องถูกดำเนินคดีแน่ๆนะฮะในข้อหาของพยายามฆ่านั่นเองทีนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องฮะแต่สุดท้ายมันก็บานปลายจนถึงขั้นยิงกันแบบนี้แหละครับ